สวัสดีครับ Heroes Hub นะครับ วันนี้เอางานเก่ามาให้ดูอีกแล้วครับ จากซีรีส์ Ultimate Muscle หรือว่า Kinnikuman ของ โรมันโดนะครับ Buffalo ครับ ครับนี่ก็คือ Buffalo นะครับ ซึ่งเป็นคู่ปรับของ Kinnikuman นะครับ ในภาคแรกนะครับ แรกๆเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดขออภัยนะครับ เพื่อนๆ น้องๆนะครับ เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เก่ามากยุค แปดสิบ นะครับ ฉะนั้นผมอาจจะลืมไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้เข้าไปนั่งอ่านเพื่อที่จะไม่ได้กลับไปอ่านอีกทีเพื่อจะทบทวนความจำมันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปีศาจซึ่งโผล่มาในเรื่อง Kinnikuman จะอยู่ในกลุ่มของ Seven Devil Chojin นะครับ ซึ่งก็จะมี Springman นะครับ ก็ในรายละเอียดเขาก็บอกว่ามาจาก Ancient Greek นะครับ Atlantis ก็มาจาก Atlantis นะครับ The Mountain The Mountain นะครับ ก็มาจาก Everest นะครับ แล้วก็เอ่อ Stereo Cassette นะครับ หรือว่า Steak เอ่อ Stakis King หรือยังไงเนี่ยนะครับ ก็ที่มาเนี่ยไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็ Black Hole นะครับ มาจาก Out Outer Space ก็คือนอกโลกเลย แล้วก็ตัวนี้ก็คือ มิสเตอร์ Command นะครับ มาจากอียิปต์ แล้วก็ตัวนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นสองเวอร์ชันของ Buffalo ของเรามาจากสเปนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแรกเป็นเวอร์ชันแรกนะครับที่ผมได้มานะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ผิวจะเป็นผิวสีออกดำๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน Exclusive นะครับ ตัวจะใหญ่กว่าตัวนี้ก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ สายคาดอะไรพวกนี้มีตัวหนังสือญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจน่าจะเป็นคำว่า Buffalo หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็รูปทรงของ Buffalo ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มือก็ของโรมันโดเนี่ยจะมาใน fix มาเลยว่าจะเป็นมือที่แบบทำท่าอย่างเงี้ยนะครับ เหมือน จะกำก็ไม่กำจะแบก็ไม่แบนะครับก็จะเป็นอย่างนี้มือ ของของเล่นชุดนี้จะ มีมาให้แค่นี้จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนให้มากมายแต่ตัวนี้จะมีเขามาเปลี่ยนให้ก็คือเป็น เขาที่สวม ตอนแรกในแพ็คเนี่ยจะเป็นเขาอย่างนี้นะครับจะเป็นเขาอย่างนี้ นะครับ จะเป็นเขาธรรมดาอย่างนี้แล้วก็จะมีเขา มาเปลี่ยนให้สวมนะครับ น่าจะ เหมือนบัฟฟาโลพอ พอเอ่อเรื่องดำเนินไปแล้วอาจจะ อัปเกรด ขึ้นมาแล้วก็เขาก็เปลี่ยนหรือว่าอะไรต่อมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมจำไม่ค่อยได้นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัว detail ก็จะเป็นประมาณนี้ จุดขยับก็เหมือนตัวคินิกุที่เคยเอามาให้ดูทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ผมจะไม่ค่อยขยับมันมากนะครับเพราะว่างานมันเก่าแล้วมันเหนียว ตัวนี้ก็จะเป็นเกราะเกราะนี่ก็จะเอ่อถอดออกได้จริงๆแล้วนะครับถอดออกมาอย่างนี้ นะครับ ก็จะเป็นโล้นๆอย่างนี้นะครับ ก็ ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ มือตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้จุดขยับก็ นะครับจุดขยับก็จะเป็นอย่างนี้เกราะนี่พอนั่นเสร็จ พอถอดมาเสร็จก็จะหลวมๆสักนิดนึงนะครับจะหลวมๆสักนิดนึง อ่ะหลุดซะแล้ว นะครับ ก็อาจจะต้อง ใช้กาวติดกันสักหน่อยละ นะครับ ตัวของ Buffalo ตัวนี้นะครับน้ำหนักใช้ได้เลยแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับหมุดพวกนี้นะครับของตัว Buffalo ตัวพวกนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยจะเป็นพลาสติกดำๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกจะไม่เหมือนตัวของคินิกุคินิกุ บางที่จะเป็นหมุด อลลอยนะครับเป็นหมุดโลหะแต่ว่าน้ำหนักใช้ได้เลยน้ำหนัก ค่อนข้าง หนักใช้ได้นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับที่ที่ออกมาก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ก็ จะ ตัวขนาดนี้นะครับ แล้วก็เทียบกับตัวคินิกุซึ่งเคยรีวิวไปแล้วเห็นไหมครับความสูง ของตัว Buffalo จะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวคินิกุคินิกุนี่จะเบาไปเลยแต่ว่าหมุดตรงนี้ของคินิกุจะเป็นอลลอยนะครับหมุดพวกนี้จะเป็นอลลอยแต่ของ Buffalo เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพลาสติกฉะนั้น ถ้า นานๆไปเนี่ยมันก็คงเสื่อมแหละครับมันคงเสื่อมสภาพแหละ นะครับและยิ่งมันอยู่ในอากาศร้อนบ้านเราเนี่ยต้องระวัง นะครับ คราวนี้มาดูถึงตัว ดี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน เวอร์ชั่น ถ้า จำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ช่วงหลังๆ คือตัว Buffalo เนี่ยก็จะมีดีไซน์เป็นหัวโล้นอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือจะเป็นหัวโล้นอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เขาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหัวมาให้นะครับ เป็นหัว Buffalo อย่างนี้นะครับ คือ Buffalo เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นในแอนิเมชันนะครับ หน้าตาก็จะดูดีหน่อย ส่วนในแมงก้าเนี่ยช่วงแรกๆก็หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูความต่างกันนะครับ ก็ตัว ดี เอ็กซ์ หรือว่า อี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยก็จะไม่มีอะไรมาให้เลย จะเป็นล้นๆอย่างนี้มาเลย แต่ว่าลำตัวหนักแล้วดูสวยงามนะครับ ดูสวยงามดูเอ่อการให้ airbrush การให้แสงให้เงากับตัวของ Buffalo ตัวเนี้ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เก่าแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่ามันดูคลาสสิกดีนะครับ เวลาถอดเปลี่ยนหัวเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนง่ายๆครับ คือจะดึงตรงนี้ออกนะครับ ผมชอบไอ้ลักษณะการเสียบการดึงออกนี้มาก คือไม่เป็นเหมือนตัวเหมือนเดือยหรือตัวเป็นเป็นปมตรงนี้ เพราะว่ามันจะทำให้การถอดเข้าถอดออกมันลำบาก แล้วเราจะเสี่ยงกับการแตกหักเสียหายนะครับก็ถ้ามีวัสลีนนะครับ ผมผมแนะนำให้ใช้วัสลีนสักนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ลักษณะของหัว Buffalo ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมค่อนข้างชอบตัวที่เป็นหัวโล้นมากกว่านะนะครับ เพราะว่าผมมีตัวตัวนี้แล้ว ผมก็มีตัวนี้แล้วก็เลยต้องการให้ตัวเนี้ยมันออกเป็นเอ่อหัวที่มันแตกต่างจากหัวของเวอร์ชันธรรมดานะครับ คราวนี้เรามาดู detail ของตัวธรรมดาตัวแรกกันบ้างนะครับ ก็ให้ดูลักษณะของงานปั้นของเขา มันก็พิลึกกึกกือนะครับ คือหมายถึงว่าตัวของกล้ามเนื้อมันก็ดูพิลึกพิลึกดูผิดส่วนผิดส่วน แต่มันก็เป็นสไตล์ของ Kinnikuman นะครับ เป็นสไตล์ของ Kinnikuman ก็ดูคลาสสิกดีครับ ดูมันพิลึกพิลึกแต่ก็เป็นลายเส้นของ Kinnikuman นะครับของอาจารย์ผู้ที่วาด Kinnikuman เผอิญว่าผมจำชื่อไม่ได้ แล้วสิเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูนะครับ ก็หมุนให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ คนวาด Kinnikuman ก็คือยูดะทามาโกะนะครับ เพิ่งนึกชื่อออกครับก็จะเป็นคนที่วาดกล้ามเนื้อว่าสัดส่วนของ Kinnikuman ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ครับเมื่อกี้เราก็ดูตัว Kinnikuman ตัวนี้โทษทีครับดูตัว Buffalo ตัวนี้ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาดูตัวของ อี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ อี เอ็กซ์ ตัวพิเศษของ Buffalo อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับแขนก็จะขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับเวลาขยับเพราะจะมีบอลจอยใหญ่มากนะครับ อยู่สองข้างขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับแขนก็พับมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ มือที่ทำเป็นจับมวยปล้ำเนี่ยเขาจะไม่แบบเหมือนไม่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนตัว Kinnikuman หรือว่าตัว Buffalo ตัวเก่าๆจะดูดูเป็นธรรมชาติกว่านะครับตัวนี้ก็เป็นบอลจอยใหญ่ๆก็สามารถกางขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยเนี่ยดีมากนะครับเนี่ยสองข้างจะมาข้างหน้าก็นั่งไปเกือบเกือบได้เลยนะครับข้างหลังก็ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดอลลอยนะครับคงต้องเป็นอลลอยแหละถ้ามันเป็นอลลอยน้ำด้วยน้ำหนักของเขาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะก็จะถ้าไม่เป็นหมุดอลลอยก็อาจจะเอาไม่อยู่นะครับลำตัวก็หมุนได้ประมาณนี้นะครับนะครับสวยครับมีตัว Airbrush ไลท์ไปตามกล้ามเนื้อต่างๆนะครับกล้ามเนื้อสไตล์ของยูโกะธรรมดะนะครับตรงนี้ก็เป็นหมุดเหมือนกันเป็นหมุดอลลอยเหมือนกันนะครับคอก็ไม่ต้องพูดถึงคอก็สามารถ move ไปได้สามร้อยหกสิบองศานะครับหน้าปั้นออกมาได้หล่อหล่อเลยนะครับตัวนี้หล่อเลยน้ำหนักหนักมากนะครับหนักหนักทีเดียวนะครับช่วงเท้าก็เมื่อกี้ให้เห็นแล้วนะครับจะมีปั๊มว่า Made in China ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นน่าจะเป็นรหัสนะครับรหัสของการผลิตหรืออะไรสักอย่างตรงนี้นะครับตัวนี้ดีเทลอื่นๆไม่มีอะไรเลยนอกจากตัว figure ของเขาที่ค่อนข้างจะสวยทำออกมาได้สวยผมค่อนข้างชอบมากกว่าตัวธรรมดานะครับดูสมส่วนดูดูหน้าดูอะไรดูใบหน้าดูอะไรต่อมีอะไรปั้นได้สวยกว่าเวอร์ชั่นธรรมดาเยอะนะครับ ดูแล้วพอจะเป็นพระเอกพระเอกกว่าอีกต่างหากนะครับ ก็อาทิตย์นี้มาเป็นคลิปสั้นๆครับ เอางานเก่า ซึ่งผมยังไม่เคยรีวิวมาให้ดูนะครับ Kinnikuman นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะบอกจริงๆก็คงหาได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่เก่าละ ก็น่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งนะครับ น่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีละที่ที่เอ่อนับตั้งแต่เขาออกมานะครับ ก็ลองมาลองเอามาให้ทุกคนลองดูกันนะครับ ว่างานเก่าของ Kinnikuman เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จัก Kinnikuman นะครับ ก็ลองไป search หาดูตามอินเทอร์เน็ตน่าจะมีนะครับ น่าจะมีให้ดูลอง search คำว่า Kinnikuman นะครับ ก็จะเจอ น่าจะเจอเป็นเป็นแอนิเมชันเก่าๆนะครับ หรือว่าตอนนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี้ยจะ Kinnikuman จะมีเป็นหนังสือของลิขสิทธิ์ของสยามสปอร์ตเอ่อโทษทีครับสยามอินเตอร์คอมิกนะครับทำภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์มันอะไรยังไงละ มันคงหมดไปละสำหรับลิขสิทธิ์ภาคหนึ่งนะครับ ผมก็เห็นว่ามีค่ายไพเรตหรือว่าค่ายไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยค่ายผีจะพูดง่ายๆเอ่อเปิดพลีออกมานะครับ ภาคหนึ่งในจำนวนคราวละสี่เล่มสี่เล่มนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าราคาค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าอย่างรุ่นผมรุ่นผมเนี่ย คนรุ่นผมเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับกับตัวการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ มันเป็นการ์ตูนที่ทำให้เราโหยหาความเป็นเด็กนะครับ ความฝันเป็นเด็กนะตอนนั้นก็ ก็ควรจะมีไว้นะครับ ควรจะมีไว้ เพราะว่าค่ายที่เขาเปิดพีมาเปิดพลีมาเนี่ยก็ทำงานค่อนข้างใช้ได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เพราะผมเคยเอ่อพลีกับค่ายเนี้ยมา อสองรอบแล้วตั้งแต่หมัดเทพเจ้าเหนือนะครับ เป็น Lost Episode นะครับ แล้วก็ ตัว การ์ตูนอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง เด็กสมัยใหม่คงไม่รู้จักแล้วก็คุจากุนะครับ เทพพิชิตมาร นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมจะลองเอาตัวการ์ตูนหนังสือการ์ตูนที่ ผมเอ่ยถึงเนี่ยลองมา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะโอเคครับ สำหรับวันนี้ ผมคงไม่ให้คะแนนกับงานเก่าๆพวกนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็นงานที่มันไม่สวยแต่มันมีคุณค่าทางใจแล้วกันนะครับ ก็มาเป็นคลิปสั้นๆครับ ถ้าชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ The The Hero Hub นะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้บ๊ายบายครับ แล้วไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย